โอ้โหดูฮะทิ้งไว้จนลืมเลยนะอันนี้เป็นกวักมรกตที่น้าเล็กตัดกิ่งมาชำตัดใบมาชำทิ้งไว้ นานหลายเดือนเลยจนลืมฮะนะชำในน้ำนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพเป็นยังไง สวัสดีครับสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็ก วันนี้พามาดูผลงานที่ เราชำ กวักมรกตนะ ตอนนั้นตัดแต่งกิ่งแล้วก็เอากิ่งที่เราตัดแต่งเนี่ยมาชำในน้ำไว้เสียบไว้ในน้ำนะ ใส่เนี่ยกระป๋องเนี่ยพอมีน้ำขังไว้ จนลืมนะ จนลืมเลยนะ ผ่านไป 2-3 เดือนเดี๋ยวมาดูกันว่า สภาพเป็นยังไง นี่ฮะ ดูฮะนี่ มัน <laughs> จนเหลืองหมดแล้วแต่ว่าเรามาดูซิว่าเป็นยังไง นี่เห็นไหม เขาสามารถที่จะ เกิดเป็นหัวใหม่นะเป็นหัวพร้อมที่จะ งอกพร้อมที่จะเอาไปปลูกได้นะ ส่วนลำเก่าเนี่ย ถึงว่ามันจะตุยไปก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าเขาจะมี หน่อเกิดขึ้นใหม่ได้นะเนี่ยหน่อเกิดขึ้นใหม่ได้ เนี่ยเดี๋ยวดู อ้าวนี่ตัวนี้ชำสองใบ นี่เห็นไหม เกิดหัวขึ้นใหม่ พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลย เนี่ยการขยายพันธุ์ง่ายๆนะไม้แบบนี้เราสามารถที่จะ เปลี่ยนจากต้นใหญ่ๆที่มันใหญ่เกินไป แล้วเอามาทำให้เป็นต้นเล็กๆนะใส่กระถางเล็กๆสวยงามได้นะนี่ฮะ ปลูกได้ครับปลูกได้แบบนี้ เนี่ย เห็นไหม รอดหมดทุกต้นแหละนะ นี่ฮะ อันนี้ชำจากสองใบ อันนี้ทำเป็นก้านยาวๆเลยนะนี่เห็นไหม พอก้านยาวๆมันก็จะมีอาหารไปเลี้ยง และสามารถที่จะเกิดหัวใหญ่ได้ นะ แล้วก็เอาไปปลูกได้ นะแบบนี้ ไหนดูโอ้โหนี่ <laughs> นี่อันนี้ก้านใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะ เกิดได้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ยเป็นหัวแบบนี้ ก็เอาไปปลูกได้ เนี่ยดูสิมี นี่ฮะ พวกนี้ อย่างนี้ก็เกิดได้เหมือนกันนะนี่เห็นไหมเห็นหัวเล็กๆไหมเนี่ย นี่อันเนี้ยเนี่ยที่ชำ2ใบนะตัด ติดก้านแล้วก็ชำ2ใบเกิดหมดนะ ตัวนี้ก็2ใบเห็นไหม เนี่ย ถ้าก้านสมบูรณ์ใบสมบูรณ์เนี่ย 100% ฮะเกิดแน่นอน เนี่ยใครที่ มีต้นใหญ่ๆ1ต้นและอยากจะขยายให้ได้เยอะๆแล้วปลูกเป็น สวนนะก็สามารถทำได้นะ นี่ เห็นไหม เนี่ย สุดยอดเลย ก็ พามาอัปเดตกันพามาดูกันว่าที่เราชำไว้ในน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงก็ เกิดแบบเกือบ 100% น่ะนะ นี่ไอ้ที่เห็นไหมใบเหลืองๆเนี่ยใบเหลืองๆเนี่ยนี่ฮะ อันนี้ก็เกิดเห็นไหม เนี่ย เป็นตุ่มเป็นหัวแบบนี้เอาไปปลูกเกิดแน่นอน นี่อันนี้ก็เหมือนกัน นี่แหละฮะก็พามาดูเทคนิคการชำ ใบของไอ้ กวักมรกตนะ ทำได้หมดแล้วทั้งกวักมรกตดำกวักมรกตด่างอะไรเงี้ยได้หมดนะ วิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะ เพิ่มปริมาณได้ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ